ก็ก็สวัสดีทุกคนนะครับ
Good morning, everyone.
ครับก็ก็รู้ว่าเออหลายๆคนก็ยังอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูไลฟ์อยู่นะครับ
And I know that, uh, many of us are still staying at home and watching the live stream.
ก็อยากจะบอกว่าเออคริสตจักรก็เริ่มเปิดแล้วนะครับพี่น้องก็สามารถมาร่วมนมัสการที่คริสตจักรได้นะครับ
Uh, and I would like to share that the church, uh, has been open and we welcome any, uh, all of you to, uh, come and worship God together on site.
นะครับก็ถ้าถ้าสะดวกใจก็มาที่คริสตจักรได้นะครับ
Yeah, so if you feel comfortable, you are, uh, so welcome to worship together in church.
แต่ถ้ายังรู้สึกว่ายังอยากจะดูดูไลฟ์สดที่บ้านก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูที่บ้านได้นะครับ
Uh, but if you feel like, uh, it's better for you to watch through the live stream, it's okay also.
โอเคนะครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะพูดในหัวข้อนี้นะครับพักพิงในความรักของพระบิดานะครับ
Today I would like to share about the topic of rest in the Father's love.
โอเคนะครับก็เราก็เริ่มปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
And we have started the year, uh, twenty twenty-two.
ก็รู้ว่าหลายๆคนก็มีเป้าหมายสำหรับปีนี้มากมายนะครับ
And many of us may have goals for the new year.
ก็อาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องการงานนะครับ
Uh, maybe we have goals about our work,
เป้าหมายเรื่องสุขภาพนะครับ
uh, health goals,
อาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องความสัมพันธ์นะครับ
relationship goals.
แต่วันนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ
Uh, but today I would like to talk about one important goal that we can have.
ก็อยากจะให้เราตั้งเป้าหมายนะครับที่จะพักพิงในความรักของพระบิดานะครับ
And I would like to invite us to have a goal of, uh, resting in the Father's love.
ก็อยากจะให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่เราได้พักพิงในความรักของพระบิดา
And I hope that, uh, twenty twenty-two will be a year that we can rest in God's, uh, love, or rest in the Father's love.
ในในเช้าวันนี้นะครับผมจะพูดว่าเราเนี่ยจะสามารถพักพิงในความรักของพระบิดาได้อย่างไรนะครับ
And today I would like to share about how we can rest in the Father's love.
ผมก็จะพูดจากหนังสือยอห์นนะครับ
And I will be sharing from the book of John.
ในในช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์ส่วนตัวผมก็ได้อ่านหนังสือยอห์นนะครับ
Uh, near, near the end of the last year, I was reading through the book of John.
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่สัมผัสใจผมมากๆนะครับ
And I read something that really touched my heart.
นั่นก็คือความรักของพระบิดานะครับ
And that is the love of our Father.
ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะมาพูดในเช้าวันนี้นะครับ
So that's something that I would like to focus on today.
จะพูดจากหนังสือยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะครับ
And I will speak from John chapter seventeen.
ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของพระเยซูในคืนสุดท้ายที่พระเยซูอยู่กับสาวกนะครับ
And, uh, this chapter talks about, uh, Jesus' last night before he was crucified.
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูข้อพระคัมภีร์กันนะครับ
So let's, uh, read the word of the Lord together.
โอเคนะครับ เอ่อในยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสี่นะครับ
In John seventeen, verse twenty-four,
พระบิดาข้าพเจ้าอยากจะให้บรรดาผู้ที่พระองค์มอบให้แก่ข้าพเจ้ามาอยู่ที่ที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเพื่อให้พวกเขาได้เห็นบารมีของข้าพเจ้าซึ่งพระองค์ได้มอบให้ไว้เพราะว่าพระองค์รักข้าพเจ้าก่อนที่จะสร้างโลก
Father, I want those you have given me to be with me where I am and to see my glory, the glory you have given me because you loved me before the creation of the world.
ตอนนี้พระเยซูก็กำลังจะกลับไปหาพระบิดานะครับ
So at this point, Jesus was going, was going to go back to the Father.
แล้วพระเยซูก็บอกว่าในวันหนึ่งเนี่ยอยากจะให้สาวกมาอยู่ในที่ที่พระองค์จะไปอยู่ด้วย
And Jesus was saying that, uh, was praying that one day his disciples will go with him to where he will be with the Father.
เพื่อที่ว่าสาวกเนี่ยจะได้เห็นสง่าราศีของพระเยซูเนี่ยอย่างเต็มที่เลย
And this is so that the disciples will see, will really get to see the full glory of the Father.
แล้วก็เป็นสง่าราศีที่พระบิดาเนี่ยได้ให้พระเยซูไว้ตั้งแต่ก่อนจะสร้างโลก
And it's the same glory that, G, uh, that the Father has given to Jesus even before the creation of the world.
แล้วก็ผมก็ได้ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ
And I have underlined this part too.
พระบิดาได้ให้สง่าราศีที่ยิ่งใหญ่มากแก่พระเยซูเพราะว่าพระบิดาเนี่ยได้รักพระเยซูตั้งแต่ก่อนจะสร้างโลก
Yeah, and, uh, the Father loved Jesus even before the creation of the world, and, uh, the Father has given the full glory to Jesus.
ผมก็อยากจะให้เราได้มาดูถึงความรักที่พระบิดาเนี่ยมีให้กับพระเยซูนะครับ
And I would like us to see, uh, the love that the Father had for Jesus.
จะย้อนกลับไปที่ยอห์นบทที่หนึ่งนะครับ
And we will turn back to, uh, John chapter one.
ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าแต่บุตรองค์เดียวผู้ดำรงความเป็นพระเจ้าผู้อยู่ในอ้อมอกของพระบิดาได้ทำให้พระบิดาเป็นที่รู้จัก
No one has ever seen God, the only Son who is in the bosom of the Father, he has made him known.
ผมก็ขีดเส้นใต้คำว่าผู้อยู่ในอ้อมอกของพระบิดานะครับ
And I have underlined the part where it says that, uh, who is in the bosom of the Father.
เอ่อก็ถ้าถ้าเราเป็นพ่อแม่เราคงจะเห็นภาพภาพนี้ได้ง่ายนะครับ
Uh, those who are parents will be able to visualize this easily.
เมื่อเมื่อเราได้อุ้มลูกของเรานะครับในอ้อมอกของเรา
Uh, when we embrace our child near to our chest,
มันเป็นความรักที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ใกล้ชิดมากๆนะครับ
uh, it's a great love, uh, that, uh, feels really intimate as well.
ความความรักแบบนี้นะครับก็เป็นความรักที่พระบิดาเนี่ยมีให้กับพระเยซูนะครับ
And this is the kind of love that the Father has for Jesus.
แล้วก็เป็นความรักที่พระบิดามีให้พระเยซูตั้งแต่ก่อนจะสร้างโลกนะครับ
And this is the love that the Father had for Jesus even before the world was created.
แล้วก็ไม่มีใครเคยเห็นพระบิดานะครับ
And no one has ever seen the Father.
แต่พระบุตรเนี่ยผู้ที่อยู่ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระบิดามากๆก็รู้จักพระบิดาเป็นอย่างดี
But the Son of God, uh, who was there way before the creation of the world, uh, he knew the Father intimately.
พระเยซูนะครับรู้ว่าพระบิดารักพระองค์มากๆ
And Jesus knew that, uh, the Father loves him so much.
แล้วก็พระเยซูเคยเห็นพระบิดาแล้วก็รู้จักพระบิดาด้วย
And Jesus, uh, has seen the Father and also, uh, knows the Father.
หลังจากนั้นพระเยซูก็มาบนโลกใบนี้นะครับ
And Jesus came to, uh, the world after that.
เพื่อช่วยให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับพระบิดา
And Jesus came, uh, down to earth so that, uh, we on earth can get to know the Father as well.
โอเคนะครับเอ่อเรากลับมาที่ยอห์นบทที่สิบเจ็ดนะครับ
And we will look at, uh, John seventeen again.
พระเยซูก็ก็ได้ได้พูดว่าข้าพเจ้าอยู่ในพวกเขาและพระองค์อยู่ในข้าพเจ้าเพื่อเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างบริบูรณ์เพื่อให้โลกรู้ว่าพระองค์ได้ส่งข้าพเจ้ามาและพระองค์รักพวกเขาเช่นเดียวกับที่พระองค์รักข้าพเจ้า
Uh, Jesus said that I in them and you in me, so that they may be brought to complete unity. Then the world will know that you sent me and loved them even as you have loved me.
ก็เราอ่านข้อนี้แล้วก็ต้องใช้จินตนาการนะครับกันหน่อยนะครับ
Uh, when we read this verse, we need to use some of our imagination.
นะครับก็ต้องเอ่อภาพที่ที่พระเยซูอยากจะให้เราเห็นก็คือว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ในเรานะครับ
And this is the picture that Jesus wants us to have, which is Jesus is in us.
เมื่อเมื่อเราเชื่อพระเยซูพระเยซูอยู่ในเรา
When we believe in Jesus, uh, He is in us.
แล้วก็เพราะว่าพระบิดาเนี่ยรักพระเยซูพระบิดาก็อยู่ในพระเยซูนะครับ
And because, uh, the Father loves Jesus, the Father is also in Jesus.
ดังนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งพระเยซูและพระบิดาก็อยู่ในเรานะครับ
And, and, and therefore, both, uh, Jesus and the Father are in us.
ที่ที่พระบิดาและก็พระเยซูอยู่ในเราก็เพื่อให้พวกเราเนี่ยที่เป็นผู้เชื่อเนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
And, uh, the Father and the Son being in us is to help us as believers to be united in Him.
แล้วก็มีประโยคสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆนะครับ
Yeah, and the last sentence is really important as well.
เออผมก็ได้ขีดเส้นใต้เอาไว้นะครับ
And I underlined it.
และพระองค์รักพวกเขาเช่นเดียวกับที่พระองค์รักข้าพเจ้า
And, uh, I have loved them even as you have loved me.
พระเยซูอยากจะให้สาวกเนี่ยได้รู้ว่าพระบิดาเนี่ยรักพวกเขาเหมือนที่รักพระเยซูนะครับ พระเยซูอยากจะให้สาวกได้ได้รู้ว่า
Uh, Jesus wanted the disciples to know
พระบิดาเนี่ยรักผู้ที่เชื่อในพระเยซูเท่ากับที่รักพระเยซู
the Father loves, uh, the believers as much as he loves Jesus.
พระบิดาได้รักพระเยซูมากๆนะครับรักมาตั้งแต่ก่อนสร้างโลก
Yeah, and, uh, the Father loves Jesus so much even before the creation of the world.
แล้วแล้วก็พระเยซูอยากจะให้เราทุกคนได้รู้ว่าพระบิดารักพระเยซูอย่างไรพระบิดาก็รักเราอย่างนั้นด้วยนะ ครับ
And Jesus wants us, all of us, to know that just as how the Father loves Jesus so much, the Father loves all of us so much as well.
เราอาจจะคิดว่าเราเป็นคนที่ที่มีความบาปมากมาย
And sometimes we may think that, uh, we are, uh, people who are full of sin.
เราเราทำสิ่งที่ไม่ดีตั้งเยอะแยะ
Uh, we maybe have done, uh, many bad things.
พระบิดาไม่ได้พระบิดาไม่น่าจะรักเรามาก
Maybe God the Father doesn't really love us so much.
แต่พระเยซูได้บอกว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูนะครับพระเยซูอยู่ในเรา
But, but Jesus says that when we believe in Jesus, Jesus is in us.
และพระบิดาก็อยู่ในพระเยซู
And, uh, the Father is in Jesus.
ดังนั้นทั้งพระบิดาและพระเยซูก็ประทับอยู่ในเรานะครับ
And therefore, both the Father and the Son are in us.
และพระบิดาได้รักเรามากๆอย่างที่พระองค์ได้ได้ทรงรักพระเยซู
Yeah, and the Father loves us so much, just as how he loves Jesus.
เหมือนที่พระเหมือนที่พระบิดาได้ได้โอบกอดพระเยซูไว้ตั้งแต่ก่อนพระเยซูจะมาในโลกนี้นะครับ
Just like how the Father had, uh, embraced Jesus in his bosom even before the world was created.
ในวันนี้เนี่ยพระบิดาพระบิดาก็ได้โอบกอดเราไว้เช่นเดียวกันนะครับ
And now, uh, the Father is embracing us as well.
ดังนั้นนะครับเอ่อให้เราพักพิงในความรักของพระบิดานะครับ
So let us rest in the Father's love.
นะครับให้เรายอมให้เราเชื่อในสิ่งที่พระเยซูพูดว่าพระบิดาเนี่ยรักเราเท่ากับที่พระบิดารักพระเยซู
And let us believe in what Jesus has said, uh, which is that the Father loves us as much as, uh, the Father loves Jesus.
แล้วก็ให้เราพักพิงในความรักของพระบิดานะ ครับ
And let us r- rest in the Father's love.
ในในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับพระบิดาได้รักเรามากๆ
And in, uh, the, in the year of, uh, twenty twenty-two, the Father loves us so much.
พระบิดาจะทำสิ่งที่ดีมากมายเพื่อเรานะครับ
And God will do many great things for us.
เหมือนที่เราอยากจะทำสิ่งที่ดีๆมากๆให้กับคนที่เรารักนะครับ
Just like how we would like to do, uh, good things for those that we love.
ผมรักลูกชายผมมากผมก็ทำสิ่งดีๆหลายอย่างเพื่อเขานะครับ
Mm, For me, I love my son so much and I have done many, uh, good things for him.
ก็พาเขาไปเรียนในโรงเรียนที่เหมาะกับเขา
Uh, for example, I enrolled him in a school that I think is, uh, suitable for him.
เเขาชอบเตะบอลนะครับเขาชอบเล่นฟุตบอลผมก็พาเขาไป ฝึกฟุตบอลนะครับ
Uh, and my son likes to play soccer, so we play soccer together.
นะครับเมื่อวานก็เพิ่งพาไปตรวจฟันประจำปีนะครับ
And yesterday I just brought him to the dent-, uh, the annual checkup at the dentist.
เหมือนที่เราทำสิ่งดีๆมากๆให้กับคนที่เรารักพระบิดาก็อยากจะทำสิ่งที่ดีๆมากๆให้กับเรานะครับ
So just like how we like to do things for the people that we love, uh, God the Father also wants to, uh, do good things for us.
ครับ เอ่อคำถามก็คือว่าแล้วเราจะพักสงบและผ่อนคลายในความรักของพระบิดาได้อย่างไรนะ ครับ
So the question is, how can we rest and relax in the Father's love?
นะครับเราได้พูดกันถึงว่าพระบิดารักเรามากๆ
Yeah, and we have, uh, spoken about how the Father loves us so much.
แต่คำถามก็คือว่าแล้วเราจะพักพิงในความรักของพระบิดาได้ยังไง
And the question is, how can we, uh, rest and relax in the Father's love?
นะครับเอ่อหลายๆครั้งนะครับเราก็ดิ้นรนที่จะที่จะมีสิ่งที่เราอยากจะมีนะครับ
Uh, many times we struggle in life because we want to have this and we want to have that.
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเราอาจจะอธิษฐานกับพระเจ้าพระองค์ข้าพเจ้าอยากจะได้สิ่งนั้นอยากจะได้สิ่งนี้
And maybe as the new year started, you have prayed to God and said that, uh, God, I want this and I want that.
สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ข้าพระองค์อยากจะทำ
And this is the thing that I want to do.
สมองของเราก็เต็มไปด้วยแผนการมากมายนะครับ
So our mind can be filled with plans.
จิตใจของเราก็เต็มไปด้วยความปรารถนามากมายเหมือนกันนะครับ
And our hearts can be filled with many desires.
แล้วเราจะพักพิงในความรักของพระบิดาได้อย่างไรนะครับ
And how can we rest in the Father's love?
เอ่อเราดูจากตัวอย่างของพระเยซูได้นะครับ
So we can look, uh, at Jesus' example.
พระเยซูเนี่ยรู้ว่าพระบิดาเนี่ยรักพระเยซูมากๆ
And Jesus knew that the Father loves him so much.
แล้วพระเยซูก็พักพิงในความรักของพระบิดานะครับ
And Jesus rested in the Father's love.
ก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงเนี่ยพระเยซูก็รู้สึกเครียดมากนะครับ
So before Jesus was crucified, he was feeling, uh, really stressed.
แล้วก็พระเยซูรู้สึกว่ามันมันหนักมากสิ่งที่พระเยซูจะต้องเจอเนี่ยมันหนักมากๆนะครับ
Yeah, and what he had to face, uh, the next day, uh, felt really heavy on him.
เราเราอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับเผชิญสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากและก็หนักมากในชีวิตของเรา
Perhaps, uh, many of us will be familiar with, uh, this feeling of, uh, feeling so heavy about what is to come.
แต่ในในในคืนนั้นนะครับสิ่งที่พระเยซูรู้สึกก็คือว่ามันก็หนักมากสำหรับพระเยซูเช่นกันนะครับ
And on that night, Jesus felt, uh, really heavy-hearted as well.
โอเคเอ่อมาดูมาระโกบทที่สิบสี่กันนะครับ
So let's look at Mark chapter fourteen.
พระเยซูและเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่งซึ่งเรียกว่าเกตเสมนีพระองค์พาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วยและพระองค์เจ็บปวดรวดร้าวและหนักใจมากพระองค์กล่าวกับพวกเขาว่าจิตใจของเราเป็นทุกข์เจียนตายจงอยู่ตรงนี้และเฝ้าคอยเถิด
They went to a place called Gethsemane. He took Peter, James, and John along with him, and he began to be deeply distressed and troubled. My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death, he said to them. Stay here and keep watch.
เราเห็นว่าพระเยซูมีความทุกข์ในจิตใจมากเลยนะครับ
So we can see that, uh, Jesus was really distressed.
ดูข้อต่อมานะครับ
And we will look at the next verse.
พระองค์เดินเลยพวกเขาไปเล็กน้อยแล้วซบหน้าลงที่พื้นดินแล้วอธิษฐานว่าถ้าเป็นไปได้ขอให้เวลานั้นล่วงพ้นไปจากพระองค์พระองค์กล่าวว่าอับบาพระบิดาทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์โปรดเอาถ้วยนี้ไปจากข้าพเจ้าเถิดถึงกระนั้นขออย่าให้เป็นไปตามความประสงค์ของข้าพเจ้าแต่ขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพระองค์เถิด
Going a little further, he fell to the ground and he prayed that if possible, the hour might pass from him. Abba, Father, he said, everything is possible for you. Take this cup from me. Yet not what I will, but what you will.
พระเยซูก็คิดนะครับว่ามันคงจะดีถ้าพระเยซูไม่ต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน
Uh, Jesus probably thought that it was nice if he didn't have to be crucified.
แต่ว่าแทนที่พระเยซูจะดิ้นรนเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่พระองค์อยากจะได้นะครับพระองค์ยอมยอมต่อความประสงค์ของพระบิดา
But instead of struggling to get what he wanted, uh, Jesus submitted to the will of the Father.
เพราะว่าพระเยซูรู้ว่าการได้พักพิงในความรักของพระบิดาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
Because Jesus knew that, uh, the best thing to do was to rest in the Father's love.
และเราก็ได้เห็นว่าเมื่อพระเยซูพักพิงในความรักของพระบิดาเนี่ยสิ่งที่ดีๆมากๆก็เกิดขึ้นกับพระเยซูนะครับ
And we see that, uh, as Jesus, uh, submit, uh, as Jesus rested in the Father's love, um, he, it brought him great joy as well.
ในหนังสือฟิลิปปีนะครับ
In the book of, uh, Philippians,
พระองค์ถ่อมพระองค์ถ่อมพระองค์พระองค์เองและยอมเชื่อฟังจนถึงขั้นที่ต้องเสียชีวิตแม้กระทั่งเป็นความตายบนไม้กางเขนฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ยกพระองค์ขึ้นสู่ที่สูงสุดและมอบพระนามที่เหนือนามอื่นใดแก่พระองค์
He humbled himself by becoming obedient to death, even death on the cross. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name.
เราเห็นว่าพระเยซูเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับที่ที่จะไม่ดิ้นรนให้ได้มาถึงสิ่งที่ที่พระองค์คิดว่าดี
So we can see that, uh, Jesus didn't struggle, uh, not to get what he wanted.
แต่ว่าพระองค์เนี่ยยอมที่จะพักพิงในความรักของพระบิดา
Uh, but Jesus, uh, decided to submit, uh, and rest in the Father's love.
ผลก็คือพระบิดาก็ทำให้พระเยซูเนี่ยฟื้นจากความตายนะครับ
And we see that after that, uh, the Father raised, uh, Jesus from the dead.
แล้วก็ยกพระองค์ขึ้นไว้เหนือทุก ทุกสิ่งทุกอย่างทุกผู้คนบนโลกใบนี้นะครับ
And, uh, Jesus was exalted, uh, above anything else.
นะครับพระเยซูก็ถูกยกไว้เหนือทูตสวรรค์เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลย
Yeah, and God exalted him to the highest place, yeah, above everything.
เอ่อในช่วงสักสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
Uh, about two weeks ago,
ผมก็ได้คุยกับผมมีโอกาสได้คุยกับคริสเตียนคนหนึ่งนะครับ
uh, I had the chance to chat with, uh, a Christian.
แล้วเขาก็เล่าพยานคำพยานชีวิตให้ผมฟังนะครับ
And he shared with me his testimony.
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยก็สักหลายเดือนก่อนเขาก็กำลังหางานนะครับ
And he shared with me in the past few months, uh, he was looking for a job.
แล้วเขาก็บอกพระเจ้าว่าเนี่ยเป็นงานที่เขาอยากได้
And I, uh, and the person told God, uh, okay, this is the job that I want.
แล้วงานเนี้ยมันดียังไง
And, uh, this job is good because of many reasons.
แต่ในที่สุดเขาบอกพระเจ้าว่าขอให้พระเจ้าเป็นผู้เลือกงานให้เขา
But in the end, he told God, uh, to, uh, he prayed to God for God to choose the job for him.
อย่าให้เป็นงานที่เขาคิดว่าดีแต่ให้เป็นงานที่พระเจ้าคิดว่าดีสำหรับเขา
Uh, and he prayed that the job that he will get is, uh, the job that God would think that is good for him, not, uh, he himself.
แล้วแล้วพระเจ้าก็ได้ให้งานนะครับเป็นงานที่ไม่ใช่งานที่เขาคิดว่าดี
And in the end, he got a job, uh, that wasn't the job that he really wanted.
เอ่อก็เป็นเป็นอีกงานหนึ่งนะครับ
Yeah, so it was another job.
แต่หลังจากที่เขาทำงานไปสักพักเนี่ยเขาเห็นว่างานที่พระเจ้าให้เนี่ยดีกว่างานที่เขาคิดไว้มากๆเลยนะครับ
But, uh, as he stayed on in this job that wasn't his first choice, uh, he saw how, uh, God really prepared a, a good job for him, even better than what he thought.
ผมผมก็รู้สึกชื่นชมยินดีมากที่เขาก็วางใจในความรักของพระบิดานะครับ
And as I heard this, I really rejoiced in how, uh, this person rested in the Father's love.
เอ่อแล้วเขาคนเดียวกันก็เล่าให้ผมฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
And, uh, this same person, he shared with me another story.
เอ่อเขาก็อยากจะซื้อรถนะครับ
He wanted to buy a car.
เขาก็บอกพระเจ้าว่ารถที่เขาอยากซื้อเนี่ยเป็นรถยี่ห้อไหนรุ่นอะไร
Yeah, and he told me about, uh, what, uh, model and what brand of car he wanted,
แล้วรุ่นรถรุ่นนี้มันดียังไงบ้าง
and how this, uh, model of the car was good.
แต่เขาบอกว่าอย่าขอพระเจ้าประทานรถที่พระเจ้าอยากจะให้ไม่ใช่รถที่เขาอยากจะได้
But he prayed to God for a car that God would give to him and not the car that he wanted.
ปรากฏว่าพระเจ้าก็ให้รถอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ
And in the end, God gave him another car, another brand.
และและเมื่อเขาได้รถที่พระเจ้าให้เนี่ยเขาก็เห็นจริงๆว่ามันดีกว่ารถที่เขาเคยคิดไว้นะครับ
And, uh, he saw that the, the car that, uh, God gave to him, which was not his first choice, was better than what he would have thought.
สำหรับพวกเราในวันนี้นะครับเราก็คงจะมีเป้าหมายหลายอย่างในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
And for us, we might have some goals that we have for the new year, two thousand twenty-two.
เราก็คงจะบอกพระเจ้าไปว่า พระเจ้าลูกมีเป้าหมายอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่
And we can tell God about the goals that we that we have, uh, one, two, three, and four.
แต่แทนที่เราจะบอกพระเจ้าว่าเรามีเป้าหมายอะไรบ้าง ถ้าถ้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ
Yeah, but I would, uh, suggest, I would like to suggest maybe we could, uh, we could change our question.
โอเคนะครับ ถ้าเราถามพระเจ้าว่าแบบนี้นะครับ ที่ขึ้นในในจอ
Yeah, so instead of, uh, just telling God about our goals, we could, uh, change our question to what is, uh, your goals for me?
นะครับ เราก็ถามพระเจ้าได้ว่าอะไรคือเป้าหมายที่พระองค์อยากจะให้ลูกมีในปี สองพันยี่สิบสอง เราก็ถามพระเจ้าได้ว่าพระองค์อยากจะพระองค์อยากทำอะไรให้สำเร็จในลูกในปี สองพันยี่สิบสอง
Yeah, so some of the questions that we can ask God include, what uh, are your two thousand twenty-two goals for me, and what do you want me to, uh, what, and what do you want to accomplish in me, uh, in two thousand twenty-two?
เอ่อแทนที่จะบอกพระเจ้าว่าเราอยากทำอะไรใช่ไหมครับ เราก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากจะให้เราทำอะไรในปี สองพันยี่สิบสอง
Instead of telling God what we want to do, let's ask God about what He wants us to do.
แทนที่อยากจะบอกแทนที่เราบอกพระเจ้าว่าอยากทำอะไรให้สำเร็จ ก็ถามพระเจ้าว่าพระองค์อยากจะทำอะไรให้สำเร็จในเรา
And in,
ในปี สองพันยี่สิบสอง
uh, and instead of telling God what we want to accomplish, let us ask God about what He wants to accomplish in us in this new year ahead.
เอ่อแล้วก็พระเจ้าก็คงจะบอกให้เรารู้นะครับว่าพระเจ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเราในปี สองพันยี่สิบสอง
And as we pray that, God will probably reveal to us some of the, the things that, uh, He wants, uh, us to change.
ผมก็เชื่อว่าถ้าเราเอ่อมีคำอธิษฐานตามที่ผมขึ้นในหน้าจอนะครับ จะช่วยให้เราเติบโตขึ้นมากนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง
And I believe that as we, uh, pray to God with these, uh, questions that I put on the screen, uh, we will experience growth in Him.
และเราก็จะรับพระพรมากขึ้นกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับ
And we will be greatly blessed more than, uh, the years that have passed.
อยากจะใช้เวลาสักสักนิดสักนิดหนึ่งนะครับ สักหนึ่งสองนาทีอธิษฐานด้วยกันนะครับ
So I would like to spend some moments in prayer.
ก็อยากจะให้เราอธิษฐานตามสิ่งที่ผมขึ้นหน้าจอนะครับ
And I would like us to, uh, pray to God with, uh, the questions that I have put on the screen.
นะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
So let's pray together.
พระเจ้าเราเข้ามาหาพระองค์ในในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง
God, we come before you in this new year of, uh, twenty twenty-two.
แทนที่แทนที่ลูกจะบอกพระองค์ว่าลูกมีเป้าหมายอะไรบ้าง
Instead of us coming to you and, uh, telling you, God, about, uh, the goals that we have,
ลูกอยากจะให้พระองค์ได้บอกว่าได้บอกกับลูกว่าพระองค์อยากจะให้ลูกทำอะไรในปี สองพันยี่สิบสอง
God, I would like to hear from you about, uh, what you want me to do in this year.
อะไรคือเป้าหมายที่พระองค์อยากจะให้ลูกมีในปี สองพันยี่สิบสอง
Uh, what are the goals that, uh, Father, you want me to have for the new year?
และแทนที่ลูกจะบอกพระองค์ว่าลูกอยากจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง
And instead of me, uh, telling you, God, about what I would like to accomplish in this year,
ลูกอยากจะถามพระองค์ว่าพระองค์อยากจะทำอะไรให้สำเร็จในลูกบ้างในปี สองพันยี่สิบสอง
I would like to ask, Father, what do you want to accomplish in me in, uh, this new year?
อะไรบ้างที่พระองค์อยากจะเปลี่ยนแปลงในตัวลูก
Uh, what are some things that you would like to change in me in this new year?
อะไรที่พระองค์อยากจะเปลี่ยนแปลงจนสำเร็จในตัวลูก
And what are some things that you want to, uh, help me to successfully change in my life?
แล้วลูกก็เอ่ออยากจะเลิกดิ้นรนเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่อยากได้
And I would like to stop struggling to, uh, achieve what I want.
แต่อยากจะพักพิงในความรักของพระบิดา
But I want to rest, uh, in the Father's love.
เพราะลูกได้เห็นความจริงว่าเหมือนที่พระบิดาได้รักพระเยซู พระองค์ก็รักลูกเช่นกัน
Because I see the truth that, uh, just like how the Father loves Jesus, the Father loves me as much as well.
เพราะพระบิดารักพระเยซูแค่ไหน พระองค์ก็รักลูกมากเท่านั้นเช่นกัน
And as much as the Father loves Jesus, the Father loves me, uh, the same as well.
ลูกขอขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งดีๆที่พระองค์จะทำในตัวลูกในปี สองพันยี่สิบสอง
And God, I want to thank you for, uh, the great things that you will do in my life for the year ahead.
เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
We pray all this in Jesus' name.
เอเมน
Amen.